สวัสดีครับแกตก็แก็บนะคะ วันนี้กำลังจะไปเยี่ยมโทมูที่นอนเป็นคนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลพร้อมไข่ต้มและไก่นะคะสำหรับหลอกให้โทมูกินยานั่นเองเย่ภารกิจวันนี้คือเราจะเอาสิ่งนั้นไปที่โรงพยาบาลและเราก็จะไปซื้อบัตรอะไรใบมือใหม่หัดขับของก๊อฟกับแก๊ปต่อนะคะ ที่โลตัสจะเป็นแบบตุ๊ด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  เสร็จแล้วปะแค่นี้ปะภารกิจวันนี้ เราซื้อสาลีให้ยังด้วย โอเคนะครับไปกันเลย
โย่ go go
เรามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาโทมูกันลมแรงบรึกมาก ปุ่มกลับด้านอยู่ไหน <laughs> เฮ้ยกลับด้านไม่ได้อะต้องถ่ายใหม่เหรอ ของนะฮะ เตรียมไปเอาไปหลอกล่อให้โทมูกินยานะฮะ มาเลยใจเย็นๆ โอ้ ฮัลโหล โอ้ยชนเจ้เล่นกับเจ๊ก๊อฟก่อน
ใจเย็นใจเย็น
ตื่นเต้นจะจัดมูนั่งมูนั่งนั่ง หนูนั่ง นั่งก่อนเลย
ไม่นั่งเลย
ไม่นอน หนูจะกลับบ้าน โทมูนะคะไม่ได้ออกข้างนอกนานนะคะกำลังตื่นเต้นกับการขยับตัว เพราะว่านอนในกรงนิ่งๆ อันนี้เรากำลังจะไปโลตัสต่อนะคะ ก็เยี่ยมโทมุเสร็จแล้ว จริงๆแบบเยี่ยมนานกว่านั้น แต่อาจจะตัดให้มันสั้นๆลงนิดนึง ไปโลตัสเพื่อไปซื้อใบมือใหม่หัดขับของกอฟแก๊ปนะคะ แล้วก็ซื้อของให้ยัง รวมถึงกินข้าวด้วยนี่ประมาณบ่ายโมงกว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยโย <laughs> แก๊ปยิ้มทำไม ยังไง อันนี้นะคะเราถึงโลตัสแล้วนะคะ เราก็จะไปกินน้องๆอยากกินพิซซ่านะคะ ก็เลยกินพิซซ่าใช้เงินมาม่า นี่กำลังไปนะคะเอ้ย โย ไปกัน เราไปกินชาไทยด้วยชาไทยชาไทยราคาถูก พิซซ่าหน้ามาม่า ทำไมเราต้องกินพิซซ่าหน้ามาม่าในราคา399ฮะ น่าจะใหญ่มากในกองเจมหนึ่งนะ โอเคไกลละ พิซซ่าเรากำลังมาน่ะ มันอยู่ตรงโน้น อยู่ตรงโน้น <gasps> อุ๊ย <laughs> ตืด แต่ใส่เสียงให้จะเป็นเสียงเจมเมื่อกี้ตืดแล้วเดี๋ยวเจ๊เข้าไปใส่ให้ เติม sound effect ให้เลยนะเว้ย
หรือว่าเพราะว่ามันไกลไง
คนดูหน้าก็รู้แล้ว
<laughs> เออปิด มานี่
<laughs> อะไรคือกายไววะเฮ้ยเรามีคนเสิร์ฟหน่อยได้โปรดฮัลโหล
แกเดินไป
เดี๋ยวไปหยิบมาเอง
ฮัลโหล
มันหายร้อนนะ
เสียใจวะ
A few moments later.
นี่ของแกมาก่อน
น่ากินมาก คนที่เลือกหน้าเก่งสุดๆไปเลย
มันไม่น่ากินเท่าของฉันหรอก
เธอสั่งหน้าแหละ
ชีส
หน้าตาเหมือนโรตีเลยอะ โอ้ my god
การยืนของเรามันก็น่ารักอะ สวยอะ
โรเจีย
เธอเห็น
เจ้ามือ เลี้ยงมือนี้
ขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ ไปเซ็นบัตรกันเลย น้องแก๊ปจ่ายตังค์น้องแก๊ปเป็นคนจ่ายตังค์นะคะ เขาจ่ายตังค์เหรอซื้อโคตรเยอะเลย
จ่ายตังค์
เออซื้อโคตรเยอะเลยก็ ซื้อนิดเดียวเอง เรากำลังจะกลับ และชาไทยหนึ่งอัน โดดีโดดีโด มีคนโดนบังด้วยรถ รถเข็นเยอะแยะ ถึงบ้านแล้วนะคะกำลังจะนี้จะพาน้องแก๊ปกับน้องก๊อฟนะคะ ออกไปขับรถ ด้วยความขี้เกียจระดับ10นะบอกว่าวันนี้เราออกไปข้างนอกทั้งวันนะคะตั้งแต่ไปเยี่ยมโทมุนะคะ คือคลิปอาจจะดูสั้นมาก เพราะว่า เรา ตัดออกไปเยอะไม่ได้ถ่ายตลอดเวลาแต่ขับรถก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ นี่ก็จะต้องพาน้องไปขับรถกันไม่รู้ว่า work หรือไม่ work ค่ะ ค่ะตลอดเวลาไม่ได้วันนี้คุยเรื่อยเปื่อยเลยอะนี่นะคะกำลังนั่งเปิดนะคะ คิดว่าอีก10 นาทีนะคะ เราจะค่อยออกไปหรือเปล่า 4 นาที เพราะมันชุนในมอกรี ก็นะคะเราเนื่องจากว่าเราทำชาไทย หลอดกระเด็นระหว่างตอนอยู่ที่ อุ้ยถ้าเราใช้แบบนี้มันจะไม่ คือเราทำชาไทยหลอดกระเด็นไปตอนที่จะขึ้นรถนะคะเราก็เลยต้องหากระบอกมาใส่ เพราะว่ากำลังเดินไปที่รถแล้วมันก็ร่วงนะคะปรุง เราก็เลยจะเอานี้ มาใส่ชาไทยแทนนะคะ ตอนนี้น้องๆตีกันหนึ่งทีนะคะ เดี๋ยวเรามีขวดใบใหม่ไหม ขอดูเวลาขวดก่อน โอ้ว้าวมีขวดเยอะแยะมากมาย ขวดไหนดี เมื่อกี้มันดูเป็นขวดเก็บของร้อนนะ หรือว่า อันนี้ โอ้ คิวอันนี้ดีกว่า อยากได้ขวดที่สุดคิวนะคะ อันนี้เราจะเอาไปเก็บ เรากลับมาที่กระเป๋าเก็บความเย็นและร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้มาดูน่าจะใส่ไม่พอดีอะ ชุงชุงชุง น้องแกจะเป็นคนขับออกไป สู้ๆนะคะขับ สู่ทางโค้งอันยิ่งใหญ่ออกไป outside yes เอาซ้ายบรูดไปถึงตรงนู้น จริงๆ แล้วก็ถอยตูเข้ามาข้างในเพื่อเลี้ยวออกขวา ฉันขอเป็นกำลังใจให้เธอสองคนที่อยู่บนรถ เราจะต้องเร่งความเร็วตรงนี้นิดนึง
พี่ก็หยิบแมสที่โต๊ะให้หน่อย
มา เราใส่แมสแล้วขี้เกียจหยิบ ไปหยิบไป go กอล์ฟระหว่างจะดูแก๊ปไปหยิบ กอล์ฟ หยิบเองจะดูแก๊ปเอารถออกไปหยิบไป มันรอไม่ได้ก็ไปเร็ว ไปกอล์ฟตามเข้าทาเคชิเปิดหน้าต่างรอบรถสุดพลัง เย้ ห้ามดูเลขทำหวยนะคะ น่าจะไม่ได้หวยอยู่ ขอเป็นกำลังใจน้องแก๊ปด้วยนะคะการสู่เข้าไปสู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้น
เย้
ไป ว้าว เย้ เราจะอยู่กับตรงนี้ประมาณ2 ชั่วโมงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ ตัดออกไปชับๆเบบี นี่นะคะกำลังอยู่ที่น้องก๊อฟกำลังเป็นคนที่ขับนะคะ
เฮ้ย กำลังเครียดเลย
เปลี่ยนมือเป็นน้องก๊อฟแทนนะคะ ตอนนี้
อะไรจ้า
โอ้โห ขับแบบกระดกนิ้วมือเหรอนิ้วก้อย
เก่งอ่ะ เครียด ขอไปก่อนขอไปก่อนนะครับขอไปก่อนนะครับ
ขอในใจก็จะรู้ป่าวะ
อันนี้ปกติติดขวาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีซ้ายด้านซ้ายต้องติดขวาด้วย
เออไม่ได้ขับนาน
อันนี้เป็นจากที่แก๊ปขับมาประมาณ45
ไป
นาทีได้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นน้องก๊อฟกำลังขับนะคะ
หยุดขวา
เออรถมันช่างรวดเร็วเหลือเกิน ให้ทุกคนดูทางที่ก๊อฟดำเนินนะคะ ระวังมอไซค์ด้วยนะคะ เขาไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยค่ะ ไม่มีใครใส่หมวกกันน็อกเลย โอ้ my god ทุกคนยังเปิดไฟนะคะ เป็นสิ่งที่ดีบรื้นบรื้น
เอ้ยดึงดึง
โหกอบซ้ายเหลือ บรื้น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 
น่าสมจัง
กลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็เราจะพานับขับรถมานานมาก เราจะออกไปปล่อยโคอี้กันนะคะ ปล่อยแล้วแหละเกมจริงก็ปล่อยโคอี้วิ่งเล่นละเพราะว่าวันนี้โทมูคือแบบ ยังอยู่ในกรงน่าสงสารแผลยังไม่หาย อู้
หรือว่าไปตั้งไว้ที่โต๊ะแม่ด้วยหมูอ่ะ
โอเค
มีมันหมูนั่น
อร่อย
เดี๋ยวเอาไปกินเสร็จแล้วไปตั้งโต๊ะให้แม่แล้วกัน
โอเค มาแล้วฮะ ไหน ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้เด็กๆ อันนี้มีโทมุเขาได้รับความรักเพียงคนเดียว และเปอเปอ
ใช่ อะไรเอ่ย กินของโทมุหรือเปล่านะ
เออ มือเจ้แบบไม่มีกลิ่นแล้วอ่ะ ได้กลิ่นโทมุหรือเปล่านะ
ได้กินโทมุหรือเปล่านะโอ้ยยุงตอม
น้องไม่ได้กลิ่นนะวันไหนไปหลายที่จัด เยอะ ลุง ลุง ปอกคอเปิดสีน้ำเงิน ปอกคอคุยสีอะไรสีส้ม ดู
เลย
แต่เลี้ยงหมาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะกินข้าวนะคะทำไมมันไม่สามารถกลับจอได้ทันทีตอนที่ถ่ายอยู่อะ
เออไม่เออไม่รู้เหมือน
ไม่ดีเลย ภารกิจวันนี้ก็เหลือกินข้าวมื้อเย็นนะคะ แล้วก็จะเล่นเกมนิดหน่อย รอเลี้ยงหมาตอน สองทุ่มครึ่ง นะคะ เสร็จแล้วก็แยกย้ายกระจายตัวขึ้นนอนนะคะ
เย้
เราควรบอกลาทุกคนตอนนี้เลยหรือว่ายังไง <laughs> เดี๋ยวเราไปกินข้าวนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลี้ยงน้องปล่อยน้องอีกรอบนึง แล้วก็คืนห้องแล้วก็แยกย้ายจบ1วันอันแสนเหน็ดเหนื่อยของการก๊อบแก๊ปนะคะ ถือว่าดูเหนื่อยจริงๆแหละทั้งคลิป บาย